ก็พลอยไม่อยากให้ใครมาสงสาร โดยเฉพาะกับคนที่พลอยรัก
เนี่ยเหรอ เหตุผลที่พลอยทิ้งพี่ไป
พลอยไม่อยากให้พี่รู้สึกแย่ๆกับพลอย เราไม่ต้องกลับมาคบกันก็ได้ พลอยอยากให้เราเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เจอหน้ากันก็ยังพูดคุยกันได้ปกติ
ก็คุยกันอยู่นี่ไง
พลอยอยากไปดูหนังกินข้าวกับพี่ได้บ้าง แบบพี่น้องได้ไหมคะ เห็นไหมล่ะ พี่ก็ยังทำไม่ได้ พี่นาย เรากลับมาสร้างความทรงจำครั้งสุดท้ายที่ดีต่อกันเถอะ พลอยไม่อยากมีความทรงจำครั้งสุดท้ายแบบนี้ ไม่อยากรู้สึกผิดเวลาที่คิดถึงสิ่งที่พลอยทำกับพี่ งั้นเรามาเจอกันสัก10 วันได้ไหมคะ หลังจากนั้นพลอยจะไม่มายุ่งกับพี่อีก
อย่าพยายามเลยพลอย
พลอยไม่ได้จะมาขอคืนดีซะหน่อย มีคนชอบพลอยตั้งเยอะ พลอยก็แค่อยากจะมาสะสางความรู้สึกที่มีกับพี่ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เสียดายจัง วันนี้พลอยมีประชุมต้องรีบกลับไปประชุมต่อ ไม่งั้นพลอยคงได้คุยกับพี่นานกว่านี้
ไม่เป็นไร รีบกลับไปเถอะ
พลอยดีใจนะคะ ที่ได้กลับมาเจอกับพี่อีกครั้ง น่าเสียดายนะคะ เราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้ พลอยไปก่อนนะ คือ เมื่อบ่ายฉันไปเจอพี่นายมาแป๊บหนึ่ง
แล้วมาบอกฉันทำไม
ฉันกลัวว่าถ้าเธอรู้จักพี่นายทีหลังแล้วเธอจะเสียใจ คือ เราตกลงลองกลับมาคบกันดู เธอโอเคใช่ไหม
เหนื่อยและล้าเต็มที ในโลกที่เดียวดาย
ถ้าฉันไม่โอเคเธอจะโอเคหรือเปล่าล่ะ
หรือความรัก ไม่ได้มีไว้สำหรับฉัน เมื่อไรที่เหมือนจะเจอ คนเดียวที่ฉันต้องการ กลับต้องเหลือเพียงแค่ความเสียใจ